อืม
อันนี้เด้ๆคุณนาตั้งนานคุณ
โอ้ได้แล้วไปอยู่ไปอยู่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่ออันที่ไป โอ้ตัวใหญ่ขึ้นพี่น้อง
ไปไป ไปไป
มันจะไปจะไป มันจะไปมันจะไปอ่ะมันจะไป
ไป
ว้าหลังไงเนาะ
ที่ไป มาต้องใช้ จะใช้ดีเนาะ ใช้มัน
อืม สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ
สบายดีป่ะลูก
เมื่อนี้พี่น้องมาใส่เบ็ดกบกับร้านไทยตันเนาะ หมองที่บ่าวสกลผ้าบ่าวคำแสงกับบ่าวน้อยมาใส่นะพี่น้อง หลังจากการบ่ได้ใส่นี่เบ็ดอยู่น้องตัวนี้ก็หลาย หลายทิศเติบพี่น้อง เขาพาบ่าวคำแสงมาท่ามาใส่กับบ่าวน้อยก็เป็นทิศใต้เนาะ มื่อนี้ร้านเขาอยากกินต้มกบก็เลยได้เบ็ดเศร้าปลายลังพี่น้องเศร้าลังมาถึง ก็มาใส่ซ้ำเฮาเลย ใส่แล้วเฮาก็สิไปเตะบานถาเตะบานถาแล้วก็สิมายามนะพี่น้อง เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่เนาะหากมื้อนั้นว่าคำแสงจนได้สองคลิปเลยกับน้องสาวตัวที่บ่าวสกลพามาใส่เบ็ดกบ
น้องช้าไปหวานเนาะ
อืมนี่
น้องช้าบอกครับ
แบบเก่าแบบเดิมพี่น้อง ซื้อกล่องให้ว่าละ เออ มาใส่เบ็ดกบเห็นบ่บ่าว มาที่ขี่กระเดือน เดี๋ยวพี่น้อง หากินแบบบ้านๆเนาะเดี๋ยวเราใส่เบ็ดกบยายไปน้องเดี๋ยวเราก็จะไปหาเตบาน เตบานอยู่เดินทั้งขางนี่แหละพี่น้องขางน้องสาวที่เราใส่แหละ มันเป็นเดินเดินพุทธต่อเดิน มันมีเจ้าของ เจ้าของเพิ่นเพิ่นเจ้าเห็ดแต่พี่น้องมันบ่มันบ่มีคนมาเตะนะครับ ออกกีฬาออกกำลังกายยามแลงเตะดินกับพวกเด็กน้อย เดี๋ยวเบิ่งแล้วว่าสกลถ่ายเบิ่งเนาะ สามสิบนาทีนี่ก็สี่โมงแล้วมาใส่เป็นกบกับร้านเนาะ ร้านมาจาก
นี่ว่าในกะอันนั้นเนาะ
ไปแล้วไปค่อยๆย่างค่อยๆถ้าปลาลุงให้ปลาลุงขึ้นเบิ่ง
ต้องใช้ทีละเอะมันกี่มันกี่ไหลเพราะว่านี้ เนาะ
ได้มึงหนึ่งมันมันมันเต้นไป อาจารย์มาถ่ายคลิปที่ว่ากล จะได้มาถ่ายคลิปซะ ให้ปลาลุงเบิ่งเพิ่นว่า จังหน่อยว่าเกี่ยวเขาจะไปเกี่ยวซอยบ่าวล่ะ
ก็ไป
ขับรถไทยเนาะ
ไป เขาดูใจคนนี้
กะว่าจะขับรถไทย
ครับลองเบิ่งคนใหญ่กับบ้านคนที่เฮ็ดแต่ตักตักแตง ถอยน้องหญ้ารถ
เออ
ถอมีไผนำ
โอ้จะมาเนี่ยนะ
อันไหนมันจังดีนี่ว่ากูเดียวต่อต่อต่อต้นนี้หน่อยนะ
อืมเดี๋ยวว่าจะคนสิใส่อ้อมน้องเนี่ยแหละพี่น้อง
นี่หน่อยกับต้นใหญ่อันไหน
เดี๋ยวไปรอดูน้ำกันนะมันสิถือหรือเปล่าเนาะตอนนั้นมาคำแสงไหนมันก็หลายตัวในตอนเขามาเขาพามันมาใส่
ตอนเขาไม่ต้องดีเกิด
เกิดแล้วบางทิศหลัง
ตอนก็ยังหน่อยนะ
อืม นี่พี่น้องตอนนี้ก็ใส่แล้วเนาะ ใส่ไว้ในชุดออมน้อง ล้างนั่นก็ร้อนละไว้อันไว้ล้างนี่ยังตีงอยู่นะขี้กระเดือน เดี๋ยว รอถ่ายอีกสิบ นาทีแล้วว่า สามนาทีเนาะเพียงน้อยจะสิมายามกับร้านอีกก็สิมาเตะบานเลย เตะบานแล้วก็ ยามอีกวันหนึ่งก็กูมาเลยเนาะ ไปลาไปเมื่อปะ นี่ พุ่นอยู่พุ่นขี้เกลือตีนแรดๆอยู่อะ มันกินไว้อยู่น้องสาแบบคือว่าคำแซงบ่เนี่ยมองหากินว่าสกลเพิ่นนะได้บอกเพิ่นเหมือนเพิ่นอยากปนกบเนาะ
บ่คำแจง
อืม จะจากบ่ได้ว่าคำแซง
แจ็ค
จะจากไผเนี่ย
แจ็คบา แจ็คบาลุงกับแจ็คว่าคำแจงกับแจ็คอันนั้นน่ะ
จากบ่ว่าคำสีบ้านพี่น่ะ จากไผอีก
แจ็ค ฮะ
จากไผเนี่ย
แจ็ค อันนั้นน่ะ
ไผ ปะ เดี๋ยว จึงมายาม พี่น้องตอนนี้ได้เวลาสามสิบนาทีเนาะ เฮาสิมายามเบ็ด สิมาเตะบานเด้อก็มีคนมาสั่นมันมืดฟ้ามืดฝน มายามเบ็ดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปรอดูนำกัน สบายเนาะหากินง่ายคันว่ามันถือแค่ค่าก็นี่ มีคนมาลักยามเฮาแล้วบ่จักนั่นล่ะเนาะ ตัวตัวตัว
อืมจะที่ไม่ยัง
โอ้ย คือมิดด้วยหลังไรกันเลย ไปลงมาที่เลย
เอาไปกินเนาะ ไม่ได้กินเยอะ
โอ้หลอนนะ
กิน อืมกินหัว
โอ้ยมีแต่รังอะไรมีแต่รังหลอนๆ ฮะ
กินน้ำกิน
คือว่าถือก็ตัวเว้ย หุ่นมีแต่ถือแต่รังเดียวอยู่ โอ้เจ๊เรื่อง
ว่าจะจะมามัดมัดกับต้นไม้
นี่พูดตรงนี้แหละ กบมันสิดมันที่บริมาตรได้หละนั่นน่ะ
ก็มัน
มันดอนที่สิดขึ้นเรื่องอยู่
ก็มันก็ว่าติดหาไปไป แต่ตั้งก็เว้ยไปขาก็แล้ว
อืม
ซื้อมีมาอยู่ลงไปขาหนวด
อ่าซื้อซื้อมา จักสิได้ได้บ่จักสิถือได้บ่เถอะ ฮ่าหลอนเพิ่นประมาณคือว่าคำแซงเลย ไอ้ตัดนะประมาณว่าแล้วไอ้ตัดประมาณเลย ว่าไอ้
เวลาถ่ายเว็บ มันก็บ่กินแหละแมวมันกินเว้ย
คุณถือร่างเดียวเหมือนกัน นี่มาตีนแลบแลบแลบอยู่
ป่าลูกนี่เป็นคนดาว กบมันก็มาติดจากขาเลย แม่ก็ไปแม่ก็ไปเอามีเอามี ไม่บ้าเลยค่ะ เอามาขาหนวด
น่าเป็น
ลอยน้ำมุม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 
ไปไปเพิ่มพี่น้องถือก็จะ
มุมไปมุมไปโอ้อะไรก็หาโต เย้เย้ ไป มันเนี่ย เอา เอาหาไว้
กบเต้นคือได้มัน
ปั๊บที่
โอ้มีแต่รูดว่ะ มีแต่สิทธิ์
ติดรถเนาะ
อืม
หาหน่อยที่ หน่อยที่ด้วยที่ด้วย เอา
โอ้ยหาง
โอ้ โอ้บังที่ ที่ตะบ้า
เรื่องใดก็มิดมิด
มือถือ
หลอนจนเวิร์ดเอ้ยนี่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 เห็นเนาะ
มือถือ
เห็นเหรอเห็นเหรอเห็น
มือถือมือถือเฮ้ย
อันนี้นี่คุณอาตั้งนานคุณ
โอ้ไป โอ้ได้แล้วไปอยู่ไปอยู่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่ออันที่ไป โอ้ตัวใหญ่เห็นพี่น้อง
มามามา ไปไป
มันที่ไปที่ไป อันที่ไปอันที่ไปอันที่ไป
ป้าที่ไป
อ๋อเห็นเนาะเห็นเนาะ ตัวเดียวนี่เบิดน้องไก่มีแต่หลอนเบิด เข้ามายามสะโหดกีฬากับสิบนาทีเนาะ ไม่หลายเนาะเอาที่
สิบนาทีมันจะกินได้หลาย
อืม
ไอ้ตัวหนึ่งที่ท้อง ป้าบุหลายอ่ะ จะอีตูน
ตัวใหญ่เนาะ
ป้า
จบแล้วแหละนะจะมาก <laughs> มากใจมัน
ค่อยมากที่นี่ มากนี่
มากินข้าวโอ้ยมันเลย
เขาจึงแถบเลย นี่กินกินนี่น้ำกินหัวใจมันน้ำเออกินกินกินตับมันน้ำ
โธ่ เออ
ตับสงสัยว่าแถบไปกินเลยนะ ตามันบวมตามันกับมันมันอยู่ ตามันมัน
ตัวใหญ่มาถือว่าสิถือกล่อง
โอ้ไงเป็นไง
เอาดีๆสิเออ
พอ กินกิน
เนาะตอนนี้ก็ยามเลยอ่ะเนาะได้ตัวเดียวกบกันเลยเบ็ดสิบเจ็ดหลัง ได้ตัวเดียว ตบหน้าเนาะโอ้ยว่างั้นไปแล้วล่ะ อิ่มว่าพูดจะอิ่มว่าตัวเดียวจะสั่นนี่
โอ้ย
ไม่อิ่มแล้วอีกเนาะ เดี๋ยวไปเตะบานถ่ายพี่น้อง ไปเล่นดินถ่ายเลยเนาะ
แต่ว่าแต่
บางเรื่องนี่สี่สิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีบัดนี้เขาสิเอาสามสิบนาทีแล้วแล่นมายามเลย มันหลุดไปเบิด นี่มาขี่เรือนดอนบัดสุรัง
อ้อมดูดเอาอะไรด้วย ด้วยกิน
ขี่เรือนไว้ซะ
ดูดเอา ก็ปีไม่กิน มาที่
หลังจากมาตายามเม็ดพี่น้อง มารอถาเตบานเนาะไอ้ตันส่วนเขาแล่นแข่งกันตันส่วนมันแล่นแข่งกันตัน
แม่
สองสามไปเอ้า
เอาครับ
เออ นี่เนาะ เลินงามงามเนาะเลินบานตัวนี้เฮาก็ เตะทุกมื้อนะพี่น้อง ยามแรงยามหยังเนาะเตะก็ดินกับเด็กน้อยช่วงปีสองพันสิบ เจ็ด สิบแปดนั่นม่วนนี่พี่น้องเพราะว่า ช่วงเขาเปิดเดินใหม่ๆเนาะซะเดียวนี่ก็เป็นเดินห่างเลยพี่น้อง เจ้าของเพิ่นก็อยู่เวียงเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดเด้อ ก็ปล่อยให้อ้ายน้องเฮาเตะดินลูกหลานเตะดินอยู่เนี่ยยามแลง หักบ้านนั่นบ่าวสกลซื้อมานี่สองหน่วยละบ้าน ช่วงนี้เขาสิค่าเกี่ยวข้าวแล้วปกติเห็นคนหลายเลยพี่น้องเอ้ย เดินใหม่ๆงามๆพี่น้องเดินอยู่บ้านบ่าวสกลเองนี่เนาะ ก็บ่มีคนมาเฮ็ดมาหยังมาตกแต่งมาสร้างมาเปิดเดินหยังก็ เป็นเดินห้างเนี่ยนี่แหละ เมื่อยวะล่ะ ไอ้ตันคือบ่บ่ใส่เกือบเตะบาน
ก็ว่าท่านใหญ่
แต่บ่มีบ่เกือบเตะบานจ้ะ บ้านจะบ่มีบ่บ่าว
โอ้นี่
เมื่อยเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวถ้าจะพยายามเฮ็ดอีกจักหน่อยเนาะ
หัวใจ
ก็ได้เวลาสิบ สิบหกนาทีนั่นแหละเนาะ
โดย
เขาก็มาเตะบานนายเลยพี่น้องเขาสิไปกับหลานนะไปไปพามาเตะบาน
ยังเอายังเอา
ย่างเอาพี่น้อง
ใจหนึ่ง
พามาเตะบานเนาะ
ประมาณที่เจ้ามาเนาะ
อย่าปากอย่าปาก สาธุขอมันถือขึ้นร้ายเด้อพี่น้องเพราะว่า เฮาเฮายามไม่ เฮาสิมายาม
ไม่ถืออะไร
ยามเนี่ยก็สิไปเตะบานเตะบานเนี่ยก็เฮาสิกู้มาเลยนะ มึงอยากกับบ่กู้มึงอยากกับกู้เบิ่งตัวจริงเนาะ นี่ ร้านนั้นก็ถือถุงกบอยู่
กบตัวหนึ่งตายเถอะเนาะเฮ้ย เดี๋ยวดิ
โอ้ย
ไป
ยังว่ามีดเด้อ
เนี่ยไปมีเนาะ
คือว่าถือกวะ
เอาถือ
ฮะ โดดไปซื่อ
เนี่ยมัน ว่ามันมีน้ำแดงค่ะ มันจะหู
ๆโดนก็ได้นี่ก็ได้ ยังไม่มีแต่รางเงินโดนนะ กบมันเก่งเลยมันดึงเลย
มันดื้อ เลิกแล้ว ก็ตายแล้ว ตายทั้งที่ที่ไว้เต็นนะ
ไปไปไหนไป
เออตายแล้ว ดี ดีแหละเห็นเลยตาย ตายเนาะ ตีมันจะได้เจอ
นั่นคือถือก็ว่าถือว่า
เออ
โอ้ยเอาเลยผมไม่ได้กินหรอกเนี่ย
ดีดี ตื่นตื่นตื่น เออปังจ้ะ
ไปหลอนเบิดนะ
ร้อนร้อนร้อน
ที่มาหาเด็กมายามโกยามเบ็ดนะพวกเตะบานเด็กหน่อย ทีมงานในตัน มาที่ นี่เนี่ยที่เหรอ
นี่อย่าง
มันก็ตายเลยกบตัวเดียว
มันสีมันสีระเบิดเหรอ
เอ
จะไม่ยามมันมือเดี๋ยวตัวเดียวนี่
เออ เด็กสิกูมาเด้อแล้วนี่เตะบานเนี่ยคำคำกูมาเด้อบ่ถือกระสร้างมันนะ เพราะว่าห้ามคนไม่ได้มายามหรอกพี่น้องไฟโคบมามีอยู่เพื่อน
ล่าบ่ทันได้เวลาอย่าง
หาเตะบานก่อน
แต่เมียง เนื้อต้นเมียง โอ้ช้าช้าโอ้ช้าให้มันกินได้หลาย
อ่ะ
โอ้ช้าเพื่อเขาสิกินมากินได้
เดินเตะบานก็นี่
ข้าวนี้
คักเนาะต้องมีคนมาเตะหลาย
นี่โอ้ช้าโอ้ช้า ตัวนี้
ตัวนี้ก็มาอยู่เนาะไม่ถือไม่ถากยังหรอก มันจะเต้นไป ไปย่างย่าง
ไปยางยางเกิดไปอีก ไปเร็วเร็วเร็ว อะไรเนาะ โอ้ท้องใส่ทีละ ไปอะไร
ไม่จะถือเหรอเนาะ
ถือและตัวนึง คำเนี่ย คำนี้
กูเมื่อเลยซะพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้มายามมันค่ำมันมืด
อื่นที่จังยาง มึงต้องใช้ทีละอีเนาะ
อืม
เอาคำคำคำ
ร้านข่อยก็ค่ำนะ เดินผ่านไป
โอ้
เฮ้ย
จะตัวอีตัว
เฮ้ย
ฮะ
ถือถือก็ได้ ถือก็ถือได้นะ
เร็วเร็ว ตัวตัวหนึ่งเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่
อีอี
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ค่อยๆแล่นเนี่ยนะที่นั่น
เร็วเร็วเร็วโอ๊ยโอ๊ย เร็วไป
นี่
ถือถือ
นี่เห็นไหม
ถือถือเอา ไปนี่
เห็นว่าเห็นว่านี่
โอ้
ที่เตือนนานก็เอ้ยก็ได้ ไปย่างย่าง
เอาอะไรตัวเนี้ย
ตัวที่สอง
ตัว ทั้งตัวบัดนี้
สองตัวพี่น้อง
ทั้งตัวอะไรทั้งตัว
สองเต็มเนาะ
เออ อะไรเป็นตาโตเนาะตัวนึงเนาะ
อืม
รวมกันก็เป็นสอง
อืม
มันถือมันถือสองตัวหันอู้ มันชักแคบๆเลยเรื่องของการเป็น
ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าที่คนจบไปเพียงอย่างนี้เด้อ ได้สองตัวเนาะ
ท้องโต ตีโตเนาะ
บ๊ายบายนี่มีตัวนานกว่านี้
ตัวนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย